กลับมาคุยกันในช่วงนี้คุณผู้ชมครับกับเจาะลึก SME นะครับนั่งพูดคุยกับผู้ประกอบการไม่ใช่ใครอื่นไกลนะครับเราคุยกันตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเบรกเริ่มต้นรายการแล้วนะครับก็คือรองเท้ามือสองเบญจมาศนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะเติบโตหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเองในการจำหน่ายรองเท้ามือสองนะครับกับรองเท้ามือสองเบญจมาศมาแล้วนะครับวันนี้เจ้าของมาเองนะครับอายุยังน้อยอยู่เลยสวยด้วยสิฮะคุณมาม่านะครับเจ้าของร้านเบญจมาศนะครับรองเท้ามือสองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะอย่างที่บอกกันนะว่าทำมา 5 ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้แยกกันหน่อยนะฮะคุณเอกใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็นั่งขายอยู่ตรงนู้นนะครับฝากร้านด้วยนะครับคุณเอกครับ
ครับผม
ขายให้หมดนะ
นะฮะ
<laughs>
<laughs> นะครับทำมา 5 ปีแสดงว่าเสียงตอบรับ
เพราะลูกค้ารับไป 60 เขาจะไปขายคู่ละ 300
การตอบรับจากคู่ที่มาซื้อนี่เยอะมากเลย
ซึ่งมันเป็นหลัก
เยอะมากค่ะเพราะว่า
ครับ
ทีนี้ผมมาเปิดร้านขายเองไปลองขายกันเอง 2 คนที่เอเชียทีคที่เจริญกรุง
รองเท้าเนี่ยเป็น เงินลงทุนที่ลงทุนต่ำค่ะเวลาลูกค้าไป
ครับ
ผมขายตั้งขายคู่ละ 399
ขายก็จะได้กำไรสูง
ครับ
บาท
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าลงทุนหลักพันเวลาลูกค้าไปขายเนี่ยลงทุนหลักพันกำไรหลักหมื่น
ซึ่งขายดีมาก ลูกค้าก็บอกว่าทำไมขายถูกจังซึ่งเขาไปซื้อที่อื่นซื้อที่
โอ้โหนะฮะโดยปกติเราไป
ค่ะ
จตุจักร
ขายที่ไหนฮะ
ซื้อที่
จะขายส่งอย่างเดียวค่ะ
แหล่งขายที่มันเป็นขายรองเท้าพวกนี้มันจะขายที่ 700 800
ครับแม่คนที่รับเราไปขายเนี่ยเขาจะไปขายที่ไหนยังไงบ้างรู้ไหมฮะ
เวลาลูกค้าไปขายนะคะ ก็จะมีทั้งในเขตกรุงเทพปริมณฑลก็จะขายตามตลาดนัด
ครับ ครับ
นะคะ หรือว่าตามพวกเปิดท้ายหน้ามหาลัยตลาดนัดทั่วไปคลอง
ใช่ครับ เพราะว่ารองเท้ามันจะมีหลายทรง
ครับ
ถมก็คือสามารถขายได้ทุกที่
อันนี้ที่เรามาเป็นตัวอย่าง
เคยเห็นนะที่เป็นรองเท้ามือสองนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันจะมีส้นเรียบก็
คู่ละร้อย
ใช่ค่ะ
มีนะ
แพงไหมคู่ละร้อย
คู่ละร้อยในความคิดหนูว่าไม่แพงค่ะขึ้นอยู่กับแบบ
<laughs>
รองเท้ามือสองแล้วมันเป็นรองเท้าของนำเข้าจากต่างประเทศซึ่งในเมืองไทยยังไงก็ไม่มีใส่ไปแล้วคุณก็ไม่ซ้ำกับใคร
ครับ อ่านะครับ
เหมือนกับว่ามีคู่เดียวในโลกอะไรอย่างนี้
นี่นะฮะคุณอาม่านี่บอกไอเดียนะครับสุดเจ๋งเลยเอาก่อนที่จะเข้าถึงคำถามเรานี่ครับอยากจะเท้าความนิดนึงคุณอาม่าครับอยากจะให้คนได้เรียกว่าล้างความคาใจนะครับใครที่บางทีอาจจะซื้อรองเท้ามือสองซื้อเสื้อผ้ามือสองหรือว่าจะทำธุรกิจอะไรมือสองเนี่ยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเป็นของที่เอามาจากไหนเนี่ยเขามาบริจาคหรือเปล่าแล้วก็เอาเรามาขายไหมคนไปขโมยมาหรือเปล่าหรือว่าอะไรประเภทนี้นะอ่ะ
<laughs> ค่ะ อืม
อธิบายกันอย่างชัดเจนว่ารองเท้ามือสองของเราเนี่ยนะครับเอารองเท้านี่มาจากไหนครับ
รองเท้ามือสองนะคะ รองเท้ามือสองนะคะที่มาเนี่ยในเมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นรองเท้าในส่วนของการบริจาค
ครับ ครับ
นะคะก็จะเป็นประเทศจากโลกที่เจริญแล้วก็มีการนำมาบริจาคกันนะคะแต่ต่อมาเนี่ยจากของบริจาคเหล่านั้นเนี่ยก็
ครับ ครับ ครับ
มีผู้ที่นำของบริจาคเหล่านั้นเนี่ยมาทำการซื้อขายจึงทำให้เกิดพ่อค้าหัวใสชาวกัมพูชาเนี่ยเป็นคนไปรับซื้อของบริจาคเหล่านั้นมา
ครับ อ๋อ
แต่ก่อนเนี่ยของจะลงที่ท่าเรือกงปมสมที่พนมเปญประเทศกัมพูชาแต่ว่าในประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาไม่มีระบบการจัดการขยะที่ดีจึงห้ามนำเข้าสินค้ามือสองทุกชนิดเลย
ครับ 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 อ๋อ
ก็เลยต้องเบนหัวจาก กัมพูชามาลงที่ท่าเรือแหลมฉบังบ้านเรานี่เองอะค่ะ
ครับ อ๋อฮะ
และจากท่าเรือแหลมฉบังนะก็มีการส่งของต่อมายังที่โรงเกลือค่ะ ก็มีการ
ครับ
ทำความสะอาดแล้วก็มาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันที่ตลาดโรงเกลือ
อืม
อรัญประเทศ
ครับ
ค่ะ
ครับแสดงว่าเนี่ยคือพอเขามาขึ้นบ้านเรานี่ยิ่งทำให้ต้นทุนมันถูกมากขึ้นไหมฮะ
ต้นทุนมันขึ้นอยู่กับสภาพของสินค้าด้วยค่ะ แล้วก็จำนวนในการซื้อด้วยยิ่งเราซื้อเยอะเท่าไหร่อะค่ะยิ่งมีจำนวนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำให้ต้นทุนนั้นน่ะต่ำลง
ครับ อ๋อ ครับ ครับอ่ะเอาล่ะเข้าใจแล้วว่าเมื่อก่อนนะครับธุรกิจรองเท้ามือสองนี่อาจจะเป็นการเอาของบริจาคมานะแต่ว่าจริงๆปัจจุบันนี้นะครับเรียกว่าเป็นธุรกิจครับนะเป็นธุรกิจนะฮะไม่ใช่การเอาของบริจาคมาขายหรือว่าการไปขโมยของมาขายเนี่ยไม่ใช่เลยนะฮะนะครับอันนี้ต้องปรับความเข้าใจกันนะครับทีนี้ความเป็นมาเป็นไปทำไมเรามาจับธุรกิจนี้ได้ฮะ
ค่ะ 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 ในตอนแรกนะคะเป็นคนที่ชอบขายของมาก
ครับ
ก่อนที่จะมาขายรองเท้าเนี่ยตอนแรกก็ขายเป็น เสื้อซึ่งรับเสื้อมาจากประตูน้ำนะคะแต่พอขายเสื้อแล้วเนี่ยเห็นคุณป้าข้างๆเนี่ยเขาขายรองเท้า
ครับ อืม
ซึ่งราคาที่ป้าขายเนี่ยเป็นราคาที่ถูกมากแต่ในตอนนั้นคิดเนี่ยชอบรองเท้าก็เลยไปอุดหนุนป้าเขานะคะ
ครับ อ๋อ
ก็เลยคิดว่ารองเท้าเนี่ยป้าเขาเอามาจากที่ไหนจนได้คำตอบจากป้าเขามาว่ามาจากโรงเกลือ
ครับ
ในทันทีนั้นคิดโรงเกลือคืออะไรโรงเกลืออยู่ที่ไหน
<laughs> เอาตอนนั้นยังไม่รู้เลย
ไม่รู้จักโรงเกลือเลยค่ะไม่รู้เลยว่าโรงเกลือเดินทางไปยังไง
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้น19ค่ะ
โอ้โห19นี่เป็นเท่าแก่แล้วเหรอโอ้อ่ะต่อ
<laughs> ก็เลยไป search หาจากตามอินเทอร์เน็ตว่าการเดินทางไปโรงเกลือเนี่ยไปยังไงสรุปไปเจอรถบ่อน
ครับ อืม
ก็คือเขาจะเป็นรถ จากประเทศไทยเนี่ยนะคะก็จะขึ้นตอนนั้นเนี่ยไปขึ้นที่ตลาดบางแคตอนตี
ครับ
4
ครับ
นะคะแล้วก็ไปลงที่ตลาดอะไรอรัญประเทศอ่ะ
ครับ
ตอนไปถึงประมาณ8 โมง
ครับ
ค่ะพอไปลงไปถึงปุ๊บก็เลยไปหาตามแหล่งที่ป้าเขาบอกก็ไปปรากฏว่าไปเจอรองเท้ามาเนี่ยลักษณะก็คือมีให้เลือกเยอะแยะมากมายแต่ราคาก็แตกต่างกัน
อืม ครับ
บางร้านเนี่ยเขาจะขายเป็นราคาคัดและราคานับ
ครับ
ค่ะซึ่งของนับของเขาเนี่ยยกกระสอบไปเลยในกระสอบนั้นเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า
ครับ ครับ
รองเท้าอ่ะเป็นอะไร
อืม อืม
เราไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะว่ารองเท้านั้นน่ะ
ครับ ครับ
สภาพเป็นยังไงแต่โดยปกติแล้วที่คัด
ครับ
นับของรองเท้านั้นไปเนี่ย
ครับ
ราคาสินค้าก็คือจะขายได้ประมาณ 20-30% 70-80%นี่คือของเสีย
ครับ อ๋อ
ขายไม่ได้แล้วก็มีราคาคัดคือสินค้าที่ราคาคัดเนี่ยเราสามารถคัดมาด้วยได้ด้วยมือเนี่ยทุกคู่ซึ่งแน่นอนว่าของตรงนี้เราจะต้องขายได้ทุกคู่อย่างแน่นอน
ครับ แสดงว่าที่เราไปรับมานะฮะจากโรงเกลือ
ค่ะ ค่ะ
เราคัดมาแล้ว
คัดแล้วค่ะ
ขายได้ทุกคู่แน่นอน
ใช่
ไม่มีของเสีย
ค่ะ
ดังนั้นใครที่มารับรองเท้ามือสองจากเราต่อเนี่ยนะฮะรองเท้าเบญจมาศมือสองไปเนี่ยก็ไปขายได้ทุกคู่
ใช่ค่ะ
อ่ะพอได้รองเท้ามาแล้วนะครับเราต้องเอามาซ่อมเอามาทำความสะอาดเอามาทำอะไรไหมฮะ
ในตอนนี้นะคะพอได้รองเท้ามาแล้วเนี่ยทางร้านก็จะมีการทำความสะอาดซ่อมแซมนะคะด้วยการซักน้ำแล้วก็ไปตากแดดซักน้ำคือทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนประมาณนี้แล้วก็ไปตากแดดจากนั้นนะคะทางร้านก็จะใช้หนังสือพิมพ์แล้วก็ตะเกียบในการดันทรงนะคะเพื่อเวลาการขนส่งเนี่ยจะทำให้ไม่เกิดรองเท้าเนี่ยไม่เกิดการเสียทรงก็จะมีที่
ครับ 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 อืม ครับ
ร้านที่ทางฝั่งที่อยู่ที่ตลาดอรัญญประเทศเนี่ยเป็นคนทำรองเท้าให้ทั้งหมดแล้วรองเท้าเหล่านี้ก็จะส่งมาที่ตลาดที่วัดศรีประวัติก็คือที่ร้านแล้วก็จะมีคอยมีคุณป้าเนี่ยเป็นคนตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ที่ร้านเรา ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็ส่งต่อถึงมือลูกค้าคือที่ร้านเนี่ยลูกค้าสามารถเข้ามาคัดสินค้าได้ที่ร้านราคาคัชชูแฟชั่นก็คู่ละ35
อืม
บาท
ครับ
ค่ะก็มาเลือกได้ด้วยมือคือรองเท้าเนี่ยจะวางให้เลือกหลายร้อยคู่มากก็มาเลือกได้เลย
อันนี้ก็เป็นภาพที่ร้านของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้กว้างใหญ่มากเลยนะฮะ
ค่ะก็จะมีคุณป้าคุณพี่คุณแม่แล้วก็ญาติโกโหติกาแถวนั้นก็มาช่วยกันทำรองเท้าหมดเลย
ครับ อันนี้คุณแม่เบญจมาศป่ะฮะ
<laughs> อันนี้เป็นคุณพี่จิ๋วค่ะ
คุณพี่จิ๋วเหรอฮะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นพี่เอกที่นั่งขายรองเท้าอยู่
พี่เอก อ๋อนะครับยังไม่เห็นคุณแม่เบญจมาศ
<laughs> ค่ะ
นะครับอันนี้ถามนิดนึงว่าราคาล่ะครับเวลาที่ลูกค้าเนี่ยนะครับซื้อส่งจากเราไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะเอาไปตั้งราคาบางทีก็เห็น79บางทีก็มี99บางทีก็199ก็มี
ค่ะ
ลูกค้านะครับเวลาที่เขาไปตั้งราคาขายของรองเท้ามือสองแบบเนี้ยเขาควรจะมีหลักการยังไงครับ
ค่ะ ในการตั้งราคาขายนะคะเราก็จะแนะนำลูกค้าว่าในครั้งแรกที่ลูกค้าเอาของลงไปตั้งราคาขายเนี่ยอาจจะตั้งในราคา100 บาททั้งหมด
ครับ
แต่พออาทิตย์ถัดไปซึ่งสินค้ายังเหลืออยู่อาจจะ drop ราคาลงเหลือ89 79 69ก็ตามแต่ทำเลเลยค่ะตามแต่จะตั้งราคาได้เลย
อ๋อนึกออกแล้วตอนแรกนี่เอา100ไปก่อน
หรือ ใช่
คือกำไรแน่นอน
ค่ะกำไรแน่นอน
พออาทิตย์หนึ่งผ่านไปก็สักเอา85แล้วกัน
ค่ะ
นะฮะแต่ก็ยังมีกำไรอยู่
ใช่หรือว่าลูกค้าบางคนเนี่ยจะเน้นขายไวขายง่าย
ครับ
ได้กำไรน้อยแต่ขายในจำนวนเยอะก็จะ 69 2คู่ร้อยอย่างนี้ก็ขายได้
ครับ ครับ เวลาลูกค้ามาเลือกรองเท้าไปจากเราเนี่ยนะครับมีขั้นต่ำไหมฮะว่าต้องเลือกไปกี่คู่
ลูกค้ามาเลือกรองเท้าที่ร้านเนี่ยทางร้านจะจัดส่งที่50คู่ขึ้นไป
ครับ
ลูกค้ามาเลือกได้ด้วยมือเลย
อ่า
สามารถค้ากันได้ทั้งรองเท้าคัชชูแฟชั่นรองเท้าบูทรองเท้าผ้าใบก็คือใน50คู่นี้ค้าได้แล้วให้ราคาส่ง
ครับ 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 อ๋อนะฮะรองเท้าประเภทไหนขายดีที่สุดครับ
ค่ะ รองเท้าคัชชูแฟชั่นค่ะ
คัตชูแฟชั่นขายดีที่สุดนะครับถ้าเผื่อว่าผมเป็นลูกค้าจะไปซื้อส่งที่เบญจมาศเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เอาเฉพาะรองเท้าคัตชูแฟชั่นอย่างเดียวได้ไหม
ได้ค่ะคัชชูแฟชั่นอย่างเดียวก็ได้ทั้ง50คู่100คู่แต่ว่าอาจจะมีบางเจ้าที่จะนำไปขายส่งอันนี้ก็สามารถนำไปขายส่งได้
อืม
ค่ะขายส่งต่ออีกทีหนึ่งที่ในราคาส่งอาจจะคู่ละ45
อืมนะครับ
55คือคัดเกรดอีกทีหนึ่ง
ครับ
อย่างนั้นเขาก็สามารถไปขายได้
มีรองเท้าเข้ามานะครับภายในร้านเนี่ย ความถี่เป็นยังไงมีสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขนาดไหนยังไงฮะ
ที่ร้านนะคะจะมีรองเท้าเข้ามาทุกวันนะคะวันละไม่ต่ำกว่า 1,500 คู่ต่อวัน
โอ้โหอย่างนี้คือใครไปก่อนก็ได้ก่อนสิใช่ไหม
คือของก็จะวางให้เลือก
ครับ
ในร้านเนี่ยจะเห็นในรูปภาพว่าวางให้เลือกเรียงรายแบบหลายร้อยคู่มากค่ะของแล้วก็จะมาเติมมาวางเติมเรื่อยๆแล้วก็จะมีของกักตุนในสต็อกสินค้าอีกด้วยอะค่ะ
ครับ ครับนะการลงทุนนะฮะของ คนที่จะนำไปขายต่อ
ค่ะ
คนที่จะเป็นอาชีพนะฮะพ่อค้ารองเท้ามือสองเนี่ยนะครับแล้วก็ไปซื้อรองเท้ามือสองแบบขายส่งที่เบญจมาศรองเท้ามือสองเนี่ยเขาควรจะต้องแบบเตรียมตัวยังไงหรือว่าต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่ครับ
แค่ 1,750 บาทก็สามารถลงทุนได้แล้วค่ะ
ทำไมมันถูกอย่างนั้นนะฮะ
<laughs> ลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย 1,750 บาทเลือกได้เลย 50 คู่
<laughs> ครับ
รองเท้าคัชชูแฟชั่นเลือกไปเลยแต่ถ้าจะจัดส่งเนี่ยนะคะก็
ครับ
2,450 บาท
ครับ
ค่ารองเท้า แล้วก็จะมีค่าจัดส่งก็คือกระสอบหนึ่งก็ไม่เกิน 200 บาท
ครับคือถ้ามาเอาเองจากร้านมารับเองมาเลือกเองจากร้านเนี่ยนะครับ 1,750 บาท
ตามจังหวัด ค่ะ ใช
ได้ไป50คู่นะฮะเปิดเป็นร้านได้เลยแต่ถ้าจะเอาเป็นให้ส่งให้เนี่ย
่ ค่ะ ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะฮะ
2,450 บาท ทางร้านคือจะจัดส่งที่ 70 คู่ขึ้นไป
อ๋อครับแล้วเวลาลูกค้าที่เขามาซื้อกับเราเนี่ยต้องมีสัญญามีมัดจำมีอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีค่ะ มาได้เลย
ฮะ ครับ
มาเลือกได้เลย
แล้วได้เลย
บางคนถ้าไม่มีทุนหรือไม่มีเงินที่จะลงทุนจริงๆ
ครับ ครับ
บอกได้ 30 คู่ 20 คู่มาที่ร้านเราขายให้
อ๋อ
ค่ะ
คือซื้อไม่ต้องถึง50ก็ได้
ใช่
หนูนะฮะลุงมีเงินแค่แบบ1,000อย่างเงี้ย
ลุงมาเลยค่ะลุงมาเลย
ลุงมาเลย อ๋อนะครับ
แนะคืออยากให้คนได้มีอาชีพบ้างค่ะอยากให้มีอาชีพเหมือนเราด้วย
ครับนะฮะ เราอยู่ในวงการนี้มา5ปีนะครับคิดว่าธุรกิจนะครับประเภทของรองเท้ามือสองตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับการเติบโต
โหตั้งแต่ 5 ปีหลังผ่านมาเนี่ยธุรกิจเนี่ยเติบโตขึ้นมากจากแต่ก่อนนะคะที่ขายแค่อาทิตย์หนึ่ง400
ครับ
คู่แต่ณปัจจุบันเนี่ยวันหนึ่งเป็นพันกว่าคู่อะค่ะแล้วแถมส่งต่างจังหวัดอีก
ครับ อืม
ส่งต่างจังหวัดที่เขานำไปขายส่งต่อก็ส่งครั้งละ 1,000 คู่ 1,200 คู่ขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ส่งของทุกวันทุกวันเดือนหนึ่งก็หลายหมื่นคู่อะค่ะ
ตอนนี้มือชาแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> เรื่องมือชาให้คุณแม่มือชาคนเดียวค่ะ
<laughs> นับเงินจนมือชาแล้วคุณผู้ชมฮะนะครับสำหรับผู้สนใจรองเท้านะครับธุรกิจรองเท้ามือสองแบบนี้นะครับแล้วก็อยากจะเปิดร้านเนี่ยนะฮะควรจะมีการเตรียมตัวควรจะมีการเรียกว่าศึกษาหาข้อมูลอะไรยังไงบ้างครับผม
ค่ะในก่อนอื่นนะคะก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยหาทำเลหาสถานที่ที่จะขายรองเท้ากันก่อนนะคะ
ครับ
ว่าในสถานที่ขายเนี่ยเป็นสถานที่แบบไหนนะคะแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยไม่สะดวกเข้ามาเลือกสินค้าเองที่ร้านก็สั่งได้เลยทางร้านก็จะจัดส่งให้เพราะว่าร้านก็จะมีประสบการณ์ในการคัดรองเท้าให้ส่งให้กับลูกค้าต่างจังหวัด
ครับ
อย่างเช่นจังหวัดชลบุรีนะคะทางชลบุรีนั้นเขาอาจจะเน้นเป็นรองเท้าส้นสูง
ครับ
นะคะส่วนในเรื่องของจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่ก็อาจจะเน้นเป็นส้นเตี้ยคือทางร้านจะส่งลูกค้าเป็นประจำจะทำให้รู้ว่าในแหล่งตรงส่วนไหนเนี่ยน่าจะขายดีแบบไหนน่าจะขายดี
อืม อืม คือเรามีความรู้อยู่แล้วเรามีโน้ตฮาวอยู่แล้วว่าทางเหนือต้องการรองเท้าแบบไหนภาคตะวันออกภาคอีสานต้องการรองเท้าแบบไหนใช่ไหมฮะเราก็จะคอยแนะนำให้
ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ครับมาดีมากเลย
จะเน้นรองเท้าที่ร้านจะเน้นเป็นคุณภาพให้ลูกค้ามากกว่า
เห็นบอกว่าจริงๆมีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แนะนำเว็บไซต์นิดนึงครับ
เว็บไซต์นะคะก็จะมีชื่อว่า www.mama-shoe.com นะคะหรือว่า
ครับ ครับ
search ว่าขายส่งรองเท้ามือสอง .com ก็ได้ค่ะ
ก็ขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ
ขึ้นเลย
เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงท้ายรายการตรงนี้กันบ้างนะครับเป็นช่วงที่หลายคนรอคอย <laughs> นะครับคุณมาม่านะฮะจะเอานะครับเนี่ยรองเท้ามาแจกกันให้กับแฟนๆรายการชี้ช่องรวยรายวันนะครับ50 คู่ นะครับเอาไปเปิดร้านได้เลยนะฮะเดี๋ยวเลือกให้นะครับคุณอยู่ที่ไหนยังไงเดี๋ยวคุณมาม่าเลือกให้ว่าเอ๊ะคนแถวนั้นเนี่ยเขาชอบรองเท้ายังไงนะครับไม่ต้องเลือกเองนะคุณมาม่าเลือกให้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีกติกายังไงบ้างไหมจะแจกกัน50 คู่ไปตั้งตัวเนี่ยคุณมาม่า
ก็ เข้ามาที่แฟนเพจนะคะของSmart
ครับ ครับ
SME นะคะแล้วก็มาลงชื่อเบอร์โทรศัพท์นะคะลงชื่อให้เรียบร้อยเลยแล้วถึงเวลาก็จะให้ทาง
ครับ ครับ
Smart SME เนี่ยเป็นคนจับฉลากรางวัลขึ้นมา
ไม่มีคำถามใช่ไหมไม่มีคำถามใดๆเลย
ไม่มีเลยค่ะแจกกันง่ายๆเลยอยากให้ทุกคนได้ลงทุนได้ร่วมลงทุนกับเรา
ชอบท่าคุณมาม่ามากเลยนะฮะไม่มีคำถามอะไรเลยนะฮะไม่มีคำถามจริงๆนะเพียงแค่โทรมามีหลายช่องทางคุณผู้ชมสรุปให้ฟังหน่อยใครอยากได้รองเท้า50คู่จากรองเท้าเบญจมาศมือสองนี่นะฮะเอาอย่างนี้นะครับมีหมายเลขที่ปรากฏหน้าจอนะครับโทรเข้ามาได้เลยครับ 0863397061 โทรเข้ามาบอกชื่อนามสกุลเบอร์ติดต่อกลับกับทีมงานนะครับแล้วก็ ใครถนัดส่ง SMS นะครับโทรมาอาจจะมีสายติดอยู่เนี่ยนะฮะมีสายรออยู่ก็ส่ง SMS มาที่หมายเลขนี้นะฮะ 0863397061 นะครับบอกชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็หมายเลขติดต่อกลับนะฮะอีกช่องทางหนึ่งนะครับอย่างที่บอกกันก็คือนะ Facebook ของเนี่ยครับ Smart SME นะครับคุณก็เข้าไปที่เนี่ย facebook.com นะครับ /smartsme นะครับจะมีโพสต์อยู่หนึ่งโพสต์คุณผู้ชมฮะโพสต์นะฮะซึ่งก็จะโพสต์เนี่ยของรองเท้าเบญจมาศมือสองนี่แหละนะครับไปเลือกหาดู ซึ่งจริงๆก็อยู่ในภายในวันนี้นี่แหละนะครับแล้วคุณก็ไปคอมเมนต์นะฮะภายในโพสต์นั้นแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรติดต่อกลับนะฮะ เฉพาะในโพสต์นั้นเท่านั้นนะฮะโพสต์อื่นนี่ไม่คิดนะครับเฉพาะในโพสต์ที่จะแจกรองเท้า50คู่จากเบญจมาศมือสองนะครับแล้วเราก็จะมาคัดเลือกกัน ในวันอังคาร
ค่ะ
3 ช่องทางเลยนะครับโทรศัพท์มาเลย SMS ก็ได้หรือว่าจะไปเม้นต์นะครับใน Facebook นะ .com นะ /smartsme นะครับในโพสต์ที่บอกว่าจะแจกกัน50คู่จากเบญจมาศนะรองเท้ามือสองเนี่ยนะครับแล้ววันอังคารนะครับเราก็จะมาลุ้นจับรายชื่อของผู้โชคดีใครกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับก็จะได้ไปเรียกว่าตั้งตัวนะกับรองเท้ามือสองครับ
ค่ะ ขอฝากนิดนึงค่ะขอฝากนิดนึงนะคะทางร้านก็จะมีแฟนเพจของที่ร้านด้วยนะคะ
สุดท้ายเชิญครับ ครับ
จะเขียนว่าเป็นภาษาไทยว่ารองขายส่งรองเท้ามือสอง35 บาทเบญจมาศนะคะส่วนในชื่อของ www.facebook.com/mama.shoe ค่ะ
ครับ
ค่ะก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกับทางแฟนเพจเราก็ได้นะคะในทุกๆวันที่
ครับ
1 กับวันที่ 16 เราก็จะมีให้ผู้ที่ติดตามเนี่ยได้เข้ามาร่วมสนุกแจกรองเท้ากันค่ะ
วันหวยออกพอดีเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> เหมือนถูกหวยนะใช่ไหม
ค่ะ <laughs> เหมือนถูกหวยอะไรอย่างนี้
เป็นกิจกรรมยังไงฮะอธิบายนิดนึง
เป็นกิจกรรมก็คือให้ทายง่ายๆค่ะวันนี้คุณคิดว่าหวยออกอะไร <laughs> หวยออกเมื่อไหร่คุณรับของรางวัลจากร้านไปเลย
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่ทางร้านได้จัดขึ้น
ใช่ค่ะ
น่ารักดีจังเลยนะน่ารักมากเลยนะครับก็หวังว่านะครับผู้ชมครับน่าจะเป็นการสร้างไอเดียสร้างโอกาสในการทำธุรกิจนะครับให้กับคุณนะฮะในการเป็นเจ้าของนะครับธุรกิจรองเท้ามือสองนะครับลงทุนนิดเดียวเองแต่ว่ากำไรคือลงทุนหลักพัน
<laughs> กำไรหลักหมื่นใช่ค่ะ
กำไรหลักหมื่น นะครับจริงๆจริงๆว่าคุณมาม่ายืนยันนะเปิดมา 5 ปีแล้วนะครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณมาม่านะครับแล้วก็คุณเอกด้วยนะที่มาร่วมพูดคุยในรายการมานำเสนอไอเดียดีๆในการทำธุรกิจนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับเวลาของเราหมดแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนรายการนะครับสำนักพิมพ์ People Media Books ครับซิงเกอร์ครีมเทียมข้นหวาน ทีพอตและทีพอตเอ็กตร้ากาแฟสดชาวดอยเข้มไม่เกรงใจใครนะครับแล้วก็วันจันทร์นะฮะวันแม่นะครับก็อย่าลืมนะทำกิจกรรมดีๆกับคุณแม่นะครับแล้วก็กราบคุณแม่พาคุณแม่ไปทานข้าวก็ดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็นะกลับมาพบกันใหม่นะครับในวันจันทร์นี่แหละฮะแล้วก็ต่อเนื่องกันในสัปดาห์หน้านะครับวันอังคารจะมาดูกันว่าใครจะโชคดีได้รองเท้า50คู่จากเบญจมาศรองเท้ามือสองวันนี้นะครับผมแล้วก็คุณมาม่าคุณเอกด้วยนะฮะแล้วก็ทุกคนนะครับในห้องส่งนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ